สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษสรุปผลการปฏิบัติงาน ระหว่างวันที่ 31 มกราคม ถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 7 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษร่วมกิจกรรมศรีสะเกษพร้อมใจนุ่งผ้าไทยใส่บาตรทำความดีวิถีพอเพียง และร่วมตักบาตรณสวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษา 80 ปี หรือลานโคปุระ เกาะห้วยน้ำคำ ตำบลหนองครก อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีนายวัฒนาพุทธิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธาน เวลา 9 นาฬิกา นางสาวสุภาวดีสองเมืองสุข สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม โครงการพัฒนาศักยภาพแรงงาน เพื่อเตรียมความพร้อมรองรับสังคมสูงอายุ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 งบประมาณกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างที่ 2 รุ่นที่ 4/2565 และบรรยายในหัวข้อ การคุ้มครองแรงงานผู้สูงอายุ และความปลอดภัยในการทำงาน ณ องค์การบริหารส่วนตำบลอีเซ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษมีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 50 คน วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 8:30 น.นายนพพงษ์ พลาดิสัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนพัฒนาแรงงานระดับจังหวัดศรีสะเกษ พ.ศ. 2566 ถึง 2570 เพื่อทบทวนเป้าหมายการพัฒนาด้านแรงงานของจังหวัด วิสัยทัศน์ และพิจารณากำหนดกรอบทิศทางตามแผนปฏิบัติการด้านแรงงานระดับจังหวัด พ.ศ. 2566 ถึง 2570 ของกระทรวงแรงงาน แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ 13 พ.ศ. 2566 ถึง 2570 และเชื่อมโยงความสัมพันธ์ข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ณ ห้องประชุมศรีพฤทเทศวร ชั้น 5 ถนนเทพา ตำบลเมืองเหนือ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษเข้าร่วมประชุมครั้งนี้ด้วย วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 9 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับชุดตรวจบูรณาการป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานในสถานประกอบกิจการจังหวัดศรีสะเกษและชุดตรวจบูรณาการป้องกันปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จังหวัดศรีสะเกษเข้าตรวจสถานประกอบกิจการ ประเภทก่อสร้าง จำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ในพื้นที่อำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอราศีสไลยจำนวน 4 แห่ง มีลูกจ้างสัญชาติไทยจำนวน 232 คน ไม่พบแรงงานต่างด้าว ผลการตรวจไม่พบประเด็นเข้าข่ายปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ไม่พบการใช้แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย การใช้แรงงานเด็กผิดกฎหมาย และแรงงานบังคับ โดยคณะตรวจได้กำชับให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และได้ให้คำแนะนำสำหรับผู้ประกอบกิจการ นายจ้าง ลูกจ้าง ปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานต่อไป เวลา 15 นาฬิกา นายวัฒนาพุทธิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม จิตอาสาพัฒนาเมือง สะอาด ปลอดภัย สวยงาม สร้างความประทับใจ เพื่อเตรียมพร้อมการเป็นเจ้าภาพในการจัดแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 47 ศรีสะเกษเกม และการจัดแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 37 นครลำดวนเกมส์ และการต้อนรับทัพนักกีฬา และส่งเสริมให้จังหวัดศรีสะเกษเป็นเมืองที่น่าอยู่ สะอาด สวยงาม และเป็นระเบียบเรียบร้อย ณ บริเวณสถานีรถไฟศรีสะเกษ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษร่วมกิจกรรมดังกล่าวด้วย วันที่ 2 ถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษจัดประชุมคณะทำงานพิจารณา ประเมินผลคะแนนสถานประกอบกิจการดีเด่น ด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ประจำปี 2565 ประจำจังหวัดศรีสะเกษครั้งที่ 1/2565 เพื่อพิจารณาสถานประกอบกิจการที่สมัครเข้ารับประเมินจำนวน 5 แห่งได้แก่ 1. บริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชนสาขาศรีสะเกษสมัครเข้าประเมินเป็นปีที่ 9 2. บริษัทเอกชัย ดิสทริบิวชั่นซิสเต็มจำกัดสาขาขุขันธ์สมัครเข้าประเมินเป็นปีที่ 9 3. โรงงานผลิตเส้นก๋วยเตี๋ยวชุนกี่สมัครเข้าประเมินเป็นปีที่ 1 4. บริษัทสยามโกลบอลเฮาส์จำกัดมหาชนสาขากันทรลักษ์สมัครเข้าประเมินเป็นปีที่ 2 และ 5. บริษัทเอกชัย ดิสทริบิวชั่นซิสเต็มจำกัด สาขากันทรลักษ์สมัครเข้าประเมินเป็นปีที่ 11 ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีนางสาวสุภาวดีสองเมืองสุข สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธาน วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 10 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษร่วมเป็นวิทยากร โครงการพัฒนาศักยภาพแรงงานเพื่อเตรียมความพร้อมรองรับสังคมสูงอายุ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ.
2565 งบประมาณกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 รุ่นที่ 5/2565 โดยบรรยายในหัวข้อ การคุ้มครองแรงงานสูงอายุ และความปลอดภัยในการทำงาน ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลตำแย อำเภอพยุห์ จังหวัดศรีสะเกษ เข้ารับการอบรมจำนวน 50 คน เวลา 11 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษ รับเรื่องร้องเรียนจากกลุ่มไลน์แมนไรเดอร์จำนวน 54 คน เพื่อเรียกร้องค่าทดแทนเพิ่มขึ้น ให้สอดคล้องกับค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษได้ชี้แจงสิทธิหน้าที่ตามกฎหมาย และประสานส่งเรื่องให้กองคุ้มครองแรงงานนอกระบบดำเนินการต่อไป เวลา 15 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษสังเกตการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2565 ของสหภาพแรงงานช่างตัดเย็บเสื้อผ้าศรีสะเกษ ณ ห้องประชุมใหญ่ สถานที่ทำการสหภาพแรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าศรีสะเกษ เลขที่ 364 หมู่ที่ 6 ตำบลโพนข่า อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ และตั้งแต่วันที่ 31 มกราคม ถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษดำเนินการให้คำปรึกษา แนะนำ และรับคำร้องจากลูกจ้างจำนวน 6 คน รวมสิทธิประโยชน์เป็นเงิน 28,100 บาท ทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานจะได้ดำเนินการวินิจฉัยให้ลูกจ้างได้รับสิทธิตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานต่อไป สามารถติดต่อสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษได้ตามข้อมูลที่ปรากฏขึ้นนี้ได้เลยนะครับ